สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกคนนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ แต่ถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆดูเป็นราศีแทนก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีสิงห์นับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนั่นเองนะคะเพื่อนๆวันนี้มาดูดวงกันนะคะ <laughs> ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะคะ ย้ายเข้าสู่ตนุของคุณคือกลับเรือนตนเองนั่นเองนั่นแหละนะคะ แล้วเป็นเกษตรด้วย ซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับอำนาจส่งคุณประโยชน์ให้กับคุณค่อนข้างที่จะนับอนันต์เลยทีเดียวนะคะ การมีชีวิตชีวาความมั่นคงลาภยศสรรเสริญอำนาจความสำเร็จอะไรต่างๆนานานะคะ เรื่องของ คนรักคนเมตตานะคะ มีชื่อเสียงอะไรแบบนั้นก็ได้ วันนี้มาดูกันนะคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 17 กันยายน 2568 เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ นี่คือการเปิด ไพ่ในการอ่านดวงชะตาโดยไม่ได้เป็นดวงเดียวนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไป ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับทิปในช่อง ทิป Angel Thip Tarot กันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันด้วยไพ่ทาโร่ใหญ่ยักษ์สำหรับนี้นะคะเพื่อนๆ Angel นะคะไพ่ เทพคติค่ะ และไพ่นิยมมูดูให้ทั้งหมด3สำรับนะคะ มาเริ่มกันด้วยไพ่ทาโร่ใหญ่ยักษ์กันเลยนะคะ ไพ่ใหญ่มาก ดวงชะตาของชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณเขากลับมาทับเรือนของคุณเองนะคะ กลับเรือน กลับบ้านตัวเองนั่นเองนะคะ เอาจะเน้นพลังงานของ การเปิดไพ่นะคะ เป็นหลักนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูพลังงานของดวงดาวควบคู่กันไปนะคะ โอ้ สิ่งใดที่คุณเคยปวดหัว สิ่งใดที่คุณเคยแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับกุ้มเครียดวิตกกังวลมันกำลังจะคลายลงแล้วนาทีนี้นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกุ้มใจดาวเจ้าเรือนของคุณมาช่วยคุณแล้วนะคะ สองดาบเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์อาจจะมีโอกาสที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องราวสำคัญมากๆซะด้วยที่คุณจะต้องตัดสินใจแต่ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์2ทางเลือกใหญ่ยักษ์หรืออาจจะเป็น1ทางเลือกแต่ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคโดยการที่รู้สึกอึดอัดตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะเรื่องของการเงินอาจจะขยับไม่ได้การลงทุนการขยับขยาย เรื่องของ ผลประโยชน์ของคุณช่วงเวลานี้นะคะโอ้สำคัญมากเรื่อง2เรื่องใหญ่ๆเลย มาแล้ว <laughs> ไม่บอกยิ้มแป้นก่อนนะทุกคนเฮ้ยอันนั้นเมื่อกี้จิ๊บจิ๊บนี่บอกแล้วมาแล้วเข้ามาไพ่ พระอาทิตย์ The Sun ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆพลังงานของคุณนะดาวเจ้าเรือนของคุณไม่ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วไพ่ พลังงานอาจจะเป็นบางคนด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่บางคนอาจจะเป็นพลังงานของดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยแน่นอนว่าทับตัวตนของคุณเองค่ะไม่ได้เป็น toxic อย่างเช่นเมื่อกี้นี้หรืออาจจะหมายถึงเป็นก่อนหน้านี้แล้วคุณก็จะคลายจากสภาวะของความทุกข์ยากลำบากการตัดสินใจไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเงินอย่างหนักกุมเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้จะเป็นแบบไหนหนี้สินพลุงพลังปัญหาเยอะเรา รุมเร้าเต็มไปหมดเลยแต่นี่มาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว The Sun คุณกำลังจะเริ่มเติบโตเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างการเข้าสังคมของคุณ สาธารณชนของคุณเนี่ยช่วงห่วงเวลาในความสำเร็จกับการเข้าสังคมนะคะหรือเพื่อนพ้องนี่แหละจะนำพาซึ่งความสำเร็จประสบความสำเร็จหรือการเติบโตในช่วงเวลานี้นะคะ ชนะเหนือศัตรูชัยแล้วนั่นแหละนะคะก็คือก่อนหน้านี้เรียกว่าต้นร้ายอ่ะร้ายกับกลายเป็นดีอ่ะนะคะเพื่อนๆกับร้ายกับกลายเป็นดีโอ้พลังงานของการชัดเจนการได้อะไรใหม่ๆกับการสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้เรือนพันธุเรือนบ้านบ้านช่องเรือนชานคานสถานที่เจ้าที่บ้านค่อนข้างดีให้การสนับสนุนบางครั้งคุณเองอาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระให้กับ ทำบุญทำกุศลให้กับพระคุณเจ้าที่บ้านด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะเพราะเรือนนี้เป็นเรือนพันธุซึ่ง โอ้พร้อมรบพร้อมให้พละกำลังคุณเป็นอย่างมากเลยถือดาบให้เนี่ยนะคะก็ พร้อมที่จะ ให้การชัดเจนหรือความสำเร็จในสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นทำในจุดนี้บางทีจะเกี่ยวเนื่องกับคนในครอบครัวเกี่ยวเนื่องกับตัวเรือนบ้าน บางครั้งแล้วถ้าถามถึงตัวเรือนบ้านยังหมายถึงว่า เห็นไหมคะอาจจะหมายถึงคุณอาจจะกุ้มเครียดวิตกกังวลกับการที่จะปลูกบ้านกับเรื่องของการเงินที่จะมาซ่อมแซมบ้านหรืออะไรก่อนหน้านี้นะคะแต่ช่วงเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์การที่ดีขึ้นอย่าลืมไปทำบุญกุศลหรือมูตามเดี๋ยวไพ่มูบอกนะคะเพื่อนๆและอุทิศให้กับพระภูมิเจ้าที่บ้านด้วยนะคะซึ่งกำลังของเจ้าที่บ้านนะดีแต่คุณเองอาจจะกำลังไม่ถึงที่จะดึงพลังงานให้ พระภูมิเจ้าที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าทำบุญกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่ด้วยนะคะเพื่อนๆนะ พลังงานของราชินีถือถ้วยนะคะพลังงานของการเป็นคนที่ใจดีใจเบิกบานจงเชื่อมั่น กับการเริ่มต้น จงเชื่อมั่นในเซนส์หรือสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองให้ดีเถอะว่าหากว่าคุณพิจารณาหรือทำอะไรด้วยความละเอียดและรอบคอบใส่ใจนะเพื่อนๆความใส่ใจในรายละเอียดทุกสิ่งเนี่ยนะคะ ความสำเร็จจะหลั่งไหลมาดังสายน้ำความเย็นชุ่มฉ่ำที่คุณจะได้รับนะคะเพื่อนๆ เอาไปเลยนะคะพลังงานนี้นะคะ นั่งสบายๆแต่มันไม่สบายแบบนั้นนะสิ <laughs> เพราะเขาอยู่ในเรือนของอลิความสบายของคุณอาจจะต้องลุกขึ้นสู้บ้างอาจจะต้องตัดสินใจอาจจะมีเรื่องมีราวให้คุณปวดหัวกุ้มเครียดหรือวิตกกังวลหรือจะต้องตัดสินใจแต่คุณจะสำเร็จนะเพราะว่าหนึ่งดาบขึ้นมาน่ะนะคะคุณจะประสบความสำเร็จอยู่ กับการเริ่มต้นของคุณน่ะนะคะ บางอย่างที่คุณรอคอยเรื่องความชัดเจนในเรื่องใดๆก็ตามทีจะมีเกณฑ์การชัดเจนแต่ว่าอุปสรรคมีเหมือนกันเพราะว่าไพ่ใบเนี้ยจริงๆถ้าอยู่ในเรือนที่ดีอ่ะจะหมายถึงว่า โชคชะตาชีวิตของคุณจะนั่งสบายๆเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากปอกกล้วยสุกอะนะเพื่อนๆแต่ว่านี่คือ แบบอยู่ในเรือนของอริอาจจะแบบ ไม่ได้สบายเท่าที่ควรแต่ว่าจะผ่านพ้นกับทุกเรื่องราวไหมก็อาจจะเกิดความอัศจรรย์ใจอย่าลืมสวดมนต์สวดพรหรือว่าทำบุญกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่บ้านด้วยนะคะเพราะดูเหมือนจะเสริมกำลังให้กับคุณด้วยเป็นอย่างดีเลย ตำแหน่งของอุ้ยดีมากเลยนะคะเพื่อน10มาทั้ง9มาทั้ง10แต่9เนี่ยแต่จริงๆคือเหนื่อยและอุปสรรคมีไหมมีแต่เรื่องของความรักใครที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวหรืออยู่กับพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบเนี้ยในเรื่องของพันธุค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างที่จะเสริมพละกำลังหรือก็มอบความสุขให้แก่กันและกันเป็นอย่างดีถ้าเป็นชาวโสดอาจจะพบใครสักคนหนึ่งนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะพบใครสักคนที่จะมามอบความสุขหรืออาจจะมาพาคุณเข้าหาครอบครัวเลยก็ได้นะ พร้อมที่จะลงเอยเป็นครอบครัวกับคุณเลยก็ได้สำหรับบางคนกำลังอาจจะลงเอยไปในทางที่ดีแต่ พลังงานของคุณอาจจะเป็นพลังงานที่อ่อนแรงและเขาหรือเธอคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามทีเขาจะเข้ามาเพื่อช่วยเหลือมาเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะคลายความทุกข์มาช่วยเหลือมาดึงมาฉุดดึงคุณขึ้นให้คุณผ่านพ้นจาก วิกฤตทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องของความรักดีนะแต่ถ้าเป็นพลังงานของผู้ที่เป็นชาวโสดโดยที่ไม่ได้มีความรักเลยมันยังหมายถึงว่า คุณเองจะถูก คนในสังคมรักและเมตตาทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมีอำนาจมีอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยแล้วก็มอบความสุขให้แก่กันและเป็นความสุขที่สุขมากซะด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญใหญ่ยักษ์นะคะบางครั้งการเริ่มต้นกับการที่จะลงทุนอะไรบางสิ่งเขาเรียกกับสองดาบมันทำให้คุณอึดอัดนะคุณอาจจะขยับตัวไม่ได้กับการที่จะขยับขยายกิจการไหมหรือว่าการรอคอยเรื่องของการเงินที่ทำงานอยู่ในช่วงเวลานี้ภาวะเรื่องของการเงินของคุณเองนะรู้สึกล้าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ให้1เหรียญนะคะ Ace of Coins Eight of Pentacles อยู่ในเรือนของ มรณะซึ่งยังหมายถึงจบสิ้นก็ได้จบมันยังอาจหมายถึงว่าถ้าคุณตัดสินใจดีๆเรื่องของผลประโยชน์ของคุณน่ะกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือแล้วคิดให้ละเอียดแล้วรอบคอบใส่ใจในรายละเอียดอย่างที่คุณใช้เซนส์สัญชาตญาณในความรู้สึกของคุณด้วยบวกกับความรู้สึกที่ว่าคุณรักและชอบในสิ่งที่คุณจะทำมันจะทำในสิ่งนั้นออกมาได้ดีแล้วการเงินคุณเองอาจจะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะขยับขยายหรือลงทุนอะไรช่วงเวลานี้ก็ได้เพราะว่าภพเรือนกระดุมพระเป็น2ดาบแต่ภพเรือนมรณะเนี่ยเป็น1เหรียญความสำเร็จเรื่องของการเงินมีไหมมีอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางทีคุณเองอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหล้ามาก่อนหน้านี้จนกระทั่งไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นไปแบบไหนรู้สึกอึดอัดกับการที่จะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับการจะต้องลงทุนหรือเรื่องของการจับจ่ายเรื่องของการเงินช่วงเวลานี้ได้มาก็เก็บไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆความรุ่งเรืองของคุณไพ่6เหรียญ เล็งกับไพ่ The Sun ซึ่งมันหมายถึงว่าคุณเองการที่คุณเป็นบุคคลที่ให้เพียรรักษาศีลภาวนาและเป็นผู้ที่ให้ทานบารมีสร้างทานบารมียิ่งให้ยิ่งได้นี่เหมือนกันพลังงานของการแบ่งปันสำหรับ6เหรียญนะคะการแบ่งปันการมีน้ำใจคุณจะได้คุณทำเช่นไรคุณจะได้เช่นนั้นนั่นแหละนะคะเขาอยู่ในเรือนของความรุ่งเรืองยังหมายถึงว่า คุณเองยิ่งให้การให้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องให้ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเราอาจจะให้ทรัพย์สินแห่งปัญญาทางปัญญาความรู้ความสามารถคนอื่นเขาก็ได้และนี่แหละสิ่งนี้แหละจะสะท้อนย้อนกลับมาให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะใครๆก็ร้องขอแต่ความช่วยเหลือจากคุณนะขอความช่วยเหลือแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคุณเองก็ ไม่ได้ช่วยทุกคนเพราะคุณจะดูว่าใครที่พอจะช่วยคุณก็ช่วยเนี่ยนะคะความใจดีที่คุณจะให้ที่คุณจะแบ่งปันให้เนี่ยนะคะ ความรักมากับการงานบางคนอาจได้เริ่มต้นทำงานที่ใหม่พบเจอกับคนรักถ้าเป็นคนโสดอาจได้เจอใครสักคนในที่ทำงานนะคะ ความชัดเจนเรื่องของการงานจะมาจากความรักความเมตตากรุณาอย่าลืมนะคะเพื่อนๆพลังงานของความกรุณาและความเมตตานี่แหละนะคะจะนำพาทำให้เราประสบความสำเร็จความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลอันเป็นที่รักยังหมายถึงว่า ถ้าไม่ได้หมายถึงคู่รักอะนะคะเพื่อนๆก็ยังหมายถึง พลังงานที่คุณเรียนรู้จากการที่จะเมตตาต่อกันและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันความรู้รักสามัคคีและปองดองกันเนี่ย จะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น2คทา2ถ้วยเล็งกับ1ดาบนะคะคือความสำเร็จที่คุณจะได้มาจากความรักและเรือนปัตตานีของคุณเป็น10ถ้วยนะโอ้ยนะคะบอกเลยว่าพลังงานดีดีนะคะ การมองการไกลคิดให้ไกลไปให้ถึงแล้วกันนะคะพลังงานนี้นะคะคือการวางแผนมองการไกลนะคะเพื่อนๆพลังงานของการเดินทางไกลไปในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยคุณก็ไม่ต้องวิตกกังวลแม้ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งไหนหรือแม้กระทั่งการคิดออกนอกกรอบของคุณคุณก็ลองดูนะคะอาชีพเสริมใครที่ยังไม่เคยทำเชื่อในเซนส์ของตัวเองว่าคุณทำได้แล้วคุณก็จะทำได้แต่ต้องทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบนะ ทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละมันจะดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ ใบสุดท้ายของสำรับนี้ King of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ King เล็งกับ9ถ้วย9ถ้วยคืออดีตแทนที่แบบจะนั่งสบายๆก็จะผ่านกับทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีแต่กลับกลายเป็นว่า ผู้ที่มีอำนาจเนี่ยนะคะ King เนี่ยนะคะ King of Wands ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่อาจจะหมายถึงหัวหน้างานของคุณไหมผู้ที่มีอำนาจอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะทำตัวเป็นอริหรืออุปสรรคทำให้คุณรู้สึกลำบากใจทุกข์ใจในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะมีเรื่องราวเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวเนื่องรวมด้วยนะคะ เพราะว่าผลประโยชน์เป็น2ดาบแล้วตัวตนของคุณเองนะ เป็น9ดาบนั่นเอง คือปวดหัวกุ้มเครียดวิตกกังวล ก็ยังหมายถึงอย่างที่บอกไปว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายคุณต้องระมัดระวังถ้าหัวหน้างานอะไรแบบเนี้ย คอยจ้องจับผิดคุณไหมคอยดูว่าการที่คุณแบบ จะนั่งสบายๆไม่ยอมทำงานหรือเปล่าคุณคอยจับผิดคุณนะอะไรแบบนั้นนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้คุณ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะเดอะซันมา1ดาบมา10ถ้วยมานะคะ ใครรักใครชอบใครก็ต้องไปบอกกันนะ มีเกณฑ์การสมหวังนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่หมายถึงว่าเพื่อนร่วมที่อยู่ในเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าต่อให้อย่างไรก็ตามแต่อยู่ในเรือนกรรมะ แต่ก็มีเกณฑ์การนะคะ เพราะว่า มีเกณฑ์การสมหวัง เรือนปัตตานีเป็น10ถ้วยนะคะมันมีเกณฑ์การสมหวังแน่นอนเรื่องของความรัก มาดูกันด้วยไพ่ เทพคตินะคะเพื่อนๆ ไพ่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆไพ่ของ The Hierophant เป็นผู้ที่ตื่นรู้ เป็นผู้ที่ช่วยเหลือนะเพื่อนๆ เป็นผู้ที่ให้โดยการไร้เงื่อนไขนะคะเพื่อนๆ พุทธาวตารเป็นพุทธองค์นั่นแหละนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ พระศาสดาเนี่ยเหมือนกับการที่คุณเองเป็นผู้ที่ตื่นรู้อะนะคะ พลังงานใหญ่มาก การบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีของคุณเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาซะแล้วนะคะสำหรับชาวสิงห์เนี่ยนะคะ พลังงานใหญ่มากนะคะ ผู้ที่ตื่นรู้ บางคนบอกไม่ได้อยากจะตื่นรู้ไม่อยากอะไร แต่ของเก่าของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมมาเลยทีเดียว พร้อมที่จะแบบผุดโผล่ขึ้นมา แล้วก็สืบทอดขึ้นไปอีกอะนะคะ เป็นผู้ที่โปรดสัตว์ เป็นผู้ที่ใจดี มีเมตตากรุณา เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือ เป็นผู้ที่ชอบให้โดยแท้ เหมือนความใจดีที่คุณชอบช่วยชอบให้นี่แหละนะคะ พระภูมิเทวีนะคะ พระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ ก็คือความสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร การสู้รบปรบมือต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ดี ความเป็นปึกเป็นแผ่น การลงตัวความหนักแน่น ความมั่นคงนะคะสำหรับพระแม่ธรณี พระพรายนะคะ พระพายตามอำเภอใจปรวนแปรความรวดเร็วหมายถึงลมนะเพื่อนๆนะคะ การที่เราจะดักจับหรือว่าเราจะไปยึดกับสภาวะของบางทีวบแวบนะเพื่อนๆ คิดอยากทำตรงนี้ใจอย่ารวนเล ต้องหนักแน่นเขาไว้อะนะคะเพื่อนๆ บางทีอาจจะฟืบไปทางนู้นทีฟืบไปทางนี้ทีอะไรแบบเนี้ย หรือว่าอยากจะทำอันนี้ทีอันนี้ที มันเลยกลายเป็นเหมือนแบบว่า อาจจะยังไม่เห็นว่ามันจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าก็ปล่อยวางไปซะก่อนอะไรแบบนั้นก็ได้ ต้องอดทน ต้องหนักแน่นเหมือนกับไพ่พระพรหมขึ้นมา มีดินมีลมขึ้นมานะคะ ในนี้ มีน้ำ มีไฟ มีดิน มีลมขึ้นมาครบทุกธาตุแล้วนะคะเพื่อน พระวิษณุนะคะ พระวิษณุเทพแห่งการรักษา เทพแห่งการปกป้องและการแก้ไขนะคะเพื่อนๆ พระวิษณุ ผู้ที่ทำลายล้างในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีเป็นผู้ที่รักษานั่นเองนะคะ การปกป้อง มาเพื่อป้องกัน มาเพื่อปกป้องก่อนที่ปัญหามันจะเกิด แม้ว่าปัญหาเกิดแล้วก็จะได้ป้องกันได้นะคะ strength นะคะ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง พระแม่ทารุคานั่นเองนะคะเพื่อนๆ การจัดการได้กับทุกอย่างไปด้วยดี การควบคุมพละกำลัง ความน่าเกรงขาม ความดุดัน ความที่ ไม่เอาเปรียบใคร แต่อย่าให้ใครเอาเปรียบ ทำนองที่ว่าอย่าล้ำเส้นมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆ พลังงานของการมีพละกำลัง ความน่าเกรงขาม การเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ พระเสาร์โอ้นะคะ พระเสาร์เข้านะคะ แต่ไม่เป็นไร หากคุณเพียรที่จะอดทน ความกุ้มเครียดวิตกกังวลเหมือนกับตัวนุตัวตนของคุณเนี่ย อาจจะต้องอดทนเยอะหน่อยนะคะ เรื่องของความมืดมิด คือพระเสาร์ก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ เรื่องของเคราะห์กรรม เรื่องของอุปสรรค แน่นอนว่ามีแน่ แต่ถ้าคุณอดทนมันจะผ่านกับทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะเพื่อน ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะต้องเนิ่นนานสักหน่อยบางสิ่งบางเรื่องบางราวที่คุณแบบโดนใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งอุปสรรคต่างๆ เรื่องของการงาน เรื่องอุปสรรคเรื่องของการเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทำอย่างไรล่ะถึงจะ คลี่คลายกับสภาวะนี้ไปได้ก็เนี่ยบอกมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่า การดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนี่แหละการบำเพ็ญเพียรจะทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็ดึงของเก่ามา และเพื่อที่จะ การบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะ หนีให้พ้นจากวิบากกรรมนะคะเพื่อนจะเป็นเช่นนั้น บางคนชอบติดสุขอะพอเวลาติดสุขปุ๊บลืมไปว่าเอ้าสุขมันก็หมดเป็นเดี๋ยวทุกข์ก็มาคราวเนี้ยนะคะ วิบากกรรมก็เข้ามาแทรกเราเกิดมาสักกี่หมื่นชาตินะคะเพื่อนๆแล้วเวลาพอทุกข์แทรกปุ๊บถ้าคน ไม่ พยายามที่จะเข้าใจกับธรรมชาติกับธรรมดากับทุกอย่างมันโลกธรรมแปดมันไม่มีอะไรที่ มั่นคงไม่มีอะไรจะเที่ยงอะนะคะเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ ถ้าคุณเพียรปล่อยวางแบบนั้นได้คุณจะผ่านกับทุกเรื่องด้วยความอดทนเนี่ยนะคะพระเสาร์ก็บ่ย่านอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คืออดทนแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนั่นเอง จริงๆบางทีอาจจะเป็น ภาวะแห่งการถ้าคุณอดทนแล้วคุณอาจจะได้ดีกว่าเดิมเลยก็ได้นะคะ จริงๆดาวทุกดาวก็สูงทั้งคุณและทั้งโทษให้นั่นแหละนะคะเพื่อน อาจจะได้ช้าหน่อยอดทนอาจจะได้ความสำเร็จช้าหน่อยแต่ได้แน่นอนอะไรแบบนี้นะคะมาดูด้วยมูกันอย่าลืมทำ สวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะค้าบ้านค้าที่ดินไหมบางคนอาจจะแบบชอบทำอะไรรวดเร็วเกินไปหรือเปล่าอย่าลืมใช้สัญชาตญาณหรือว่าการตัดสินใจของคุณอย่างละเอียดและรอบคอบด้วยนะคะไม่ว่าจะทำอะไร ดูด้วยไพ่มูกันนะคะไปมูที่ไหนและชะตาชีวิตของคุณจะดียิ่งขึ้นมาด้วยความกล้าหาญผู้พิทักษ์กำจัดความชั่วร้ายนะคะ จงขุยคือแม้ว่าคุณจะมีปัญหาหรืออุปสรรคคุณจะแข่งขันอะไรเรื่องของการเรียนการงานคุณจะผ่านกับจุดนี้ไปได้ด้วยดี จงขุยเป็นผู้ที่พิทักษ์ผู้ที่ กำจัดความชั่วร้ายนะคะ แซกงนะคะเมื่อความกล้าหาญชนะอุปสรรคพละกำลังของคุณเนี่ยดาวเจ้าเรือนของคุณมาทับเรือนของคุณจะไม่มีกำลังได้อย่างไรนะคะ และยิ่งเข้าสังคมของคุณช่วงเวลานี้ยิ่งทำให้คุณเติบโตและเติบใหญ่มากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น เอาไปเลยความรวยอีก <laughs> 9 พระแม่ลักษมีคือความร่ำรวยความมั่งคั่งความประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะคะกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขไม่อดเลยเรื่องของการเงินก็มานะคะ คุณย่าโมออกศึกนี้นะคะแม่หมอก็เป็นหลานย่าโมนะ <laughs> หมอเป็นคนโคราชนะทุกคน <laughs> แต่พูดมาอยู่อีสานก็เลยพูดอีสานได้นะคะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะการต่อสู้ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิง แต่ใจของคุณมีความกล้าหาญไม่ว่าคุณจะเป็นชายก็ตามแต่นะลูกหลานย่าโมมีแต่คนความกล้าหาญนะคะ ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาชีวิตอย่างง่ายๆ ต่อให้จะทุกข์ยากลำเค็ญแค่ไหนก็ลุกขึ้นสู้นะคะความกล้าหาญความเข้มแข็งวีรสตรีนะคะ บางอย่างผู้ชายก็อาจจะลบไม่ชนะก็ได้ <laughs> บางอย่าง เหมือนกับวันนี้ดูคลิปนะคะเพื่อนน่ารักน่ารักนะเด็กน้อยนะคะคุณพ่อก็เป็นทหารแล้วลูกก็บอกว่าพ่ออย่าไปรบเลยพ่อไปรบไม่ชนะหรอกขนาดแบบคือทะเลาะกับแม่ยังไม่ชนะเลยเนี่ยเอ็นดูนะ <laughs> น่ารักดีนะคะ พ่อก็ไปไม่เป็นเลย <laughs> ลูกก็ยังน่ารักเล็กๆอ่ะนะคะน่ารักมากเลย โอ้ยน่าจะรวยไปไหนพ่อแม่ลักษมีนะคะมาทั้งสองเลยทีเดียวเนี่ยเมื่อกี้ก็พ่อแม่ลักษมีแล้วนี่อีกนะความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยในสิ่งที่คุณจะได้สิ่งของของล้ำค่านะคะความสวยๆความงามๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะบอกเลยว่าคุณจะเป็นผู้หญิงแถวหน้าหากถ้าว่า ใครๆต้องเหลือใจคุณแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคู่ครองของคุณอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองนี่แหละที่อุดมสมบูรณ์นะคะทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเหลือกินเหลือใช้ความอุดมสมบูรณ์นะอันนี้ก็คือปางแบบกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุขแบบไม่สนใจหุ่นค่ะ <laughs> ขออร่อยไว้ก่อนนี่เป็นไงเนี่ยเหมือนแม่หมอนี่แหละนะคะไม่สนหุ่นนะคะไม่ได้สนใจสังขารเพราะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงนะ <laughs> ขอความแซ่บไปก่อนแซ่บเนื้ออร่อยนะคะไม่ใช่อย่างอื่นแซ่บนะคะ เนี่ยสิ่งของอันนี้ก็คือสวยสวยงดงามแต่ว่าร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองนะคะ โอ้ยนะคะพลังงานดีจัง การเงินก็มาเนี่ยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินคุณจะพบกับ การจัดการได้กับทุกอย่างแม้ว่า ถ้าคุณมีคู่แข่งเรื่องของการจะค้าจะขายแต่แบบนี้คุณจะชนะเขาเนี่ยนะคะพลังงานของความกล้าหาญมาเต็มเลยเนี่ยนะคะ วัดศรีชุมนะคะเพื่อนๆความแน่วแน่ความมั่นคงนะคะ มิ่งขวัญกำลังใจเอาไปเลยชัยชนะในสิ่งที่คุณจะได้ชัยชนะกับทุกเรื่องเอาไปเลยนะคะชัยชนะความกล้าหาญจะนำพาทำให้คุณประสบความสำเร็จความหนักแน่นความอดทนนะคะการภาคเพียรที่จะเพียรปฏิบัติเนี่ยนะคะทำให้คุณผ่านพ้นกับทุกเรื่องราวอุปสรรค ความรักดี การงานหลักงานเสริมดีแทบจะดีเกือบทุกเรื่องแม้ว่าปัญหาต้นร้ายปลายดีอะเรื่องของ การเงิน หรือตัวตนของคุณเองอย่ามัวแต่ปวดหัวลุกขึ้นสู้ให้ไวเอาให้ทันดาวเจ้าเรือนมาทับเรือนตนแล้วต้องดึงพละกำลังของตนขึ้นมาแม้ว่าดาวพระเสาร์ในไพ่จะขึ้นมาอาจจะมีความวิตกกังวลกุ้มเครียดอะไรนั่นแหละก็เป็นธรรมดาแต่มันจะไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะคุณจะปกป้องตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช้พลังงานของคุณยาโมจัดการเนี่ยพลังงานของวีรสตรีนะพระแม่ลักษมีมาทั้งสองเนี่ยธรรมดาซะที่ไหนไป เนี่ยนะสำหรับเนี่ยมี2ใบก็มา2ใบเลยทีเดียวความกล้าหาญเนี่ยแล้วความแบบร่ำรวยมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะคะจึงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไปคือไม่รู้จะบอกว่าพลังงานดีอย่างไรก็คือดีดีนะเพื่อนๆนะคะต่อให้จะบอกว่าตำแหน่งของเรือนกดุมภะกับตนุของคุณเองนะไม่ค่อยดีมันหมายถึงว่าถ้าคุณเองเรียนรู้จากการที่จะดึงกำลังใจขึ้นมานะ เราทวยเทพพร้อมที่จะ เสริมแต่คุณจะต้องลุกขึ้นสู้นะพอไม่สู้อ่อนแอปุ๊บก็กลายเป็นเหมือนต่อให้ดาวเจ้าเรือนจะมาทับเรือนตนเลยหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนที่จะพร้อมที่จะช่วยเหลือแต่คุณไม่สู้ด้วยตัวของเองก่อนนะไม่สู้ด้วยลำแข้งของตนก่อนไม่มีความภาคเพียรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเหมือนกันนั่นแหละแบบนั้นนะคะต่อให้จะบอกดวงดีดวงดีอะไรแบบเนี้ยบางคนบอกดวงดีนะไม่เห็นจะบอกดวงดีเลย <laughs> นั่นแหละแต่แม่หมอเชื่อเรื่องนี้นะเพื่อนเพราะว่า แม่หมอจากความไม่คล่องตัวนะคะเหมือนแบบแทบจะอดอยู่แล้วนะเพื่อนๆขายของไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยแบบ ตื่นขึ้นมาใส่บาตรตอนเช้าอานิสงส์ของการใส่บาตรนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเพื่อนๆต้องลองด้วยตัวเองนะคะบอกไปเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อแต่บางที เวลาเราจะอดมันก็มีอะไรให้แบบไม่ได้อดเวลาเหมือนเราอยากนึกอยากกินอะไรก็จะมีแบบเอาเพื่อนเอามาฝากหรืออะไรแบบเนี้ยจะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ ประมาณนั้น โอเคนะคะเพื่อนๆพลังงานดีจงน้อมรับเอาไปความร่ำรวยการประสบความสำเร็จกับการเริ่มต้นการได้รับชัยชนะยืนเหนือศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงพลังงานดีเวอร์นะคะบอกเลยว่าดีมากนะคะ ได้รับชัยชนะกับทุกเรื่องราวใครรักใครชอบใครเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์การสมหวังซะด้วยสินะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลุกขึ้นสู้ให้ไวเอาให้ทันเราจะสู้ไปด้วยกันบ๊ายบายขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเช่นเดียวกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ รวยแล้วแบ่งแม่หมอด้วยนะ <laughs> โอเคไปก่อนแล้วค่ะไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ